ทักทายทุกคนค่ะ เช้านี้เราจะมาอัปเดตบ้านน้อยของเรานะคะ แต่ตอนนี้เราจะให้ดูก่อนว่า นี่คืออะไร ทุกคนรู้ไหมคะว่านี่คืออะไร นี่คือดอกกุหลาบนะจ๊ะ แต่นี่คือเม็ดของเขาค่ะ เม็ดของเขามีประโยชน์มากเลยนะคะทุกคน เขาจะเอาไปสกัดทำน้ำมันสำหรับบำรุงผิวนะคะทุกคน ก่อนที่จะไปอัปเดตบ้านน้อยของเรา เราก็จะให้ชมอันนี้ละจ้ะ ดูก่อนว่าซุ้มกุหลาบของเราก็งามนะ เดี๋ยวพอเขาออกดอกฤดูใบไม้ผลิจะสวยมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้เขามีให้ชมแค่นี้นะคะ แค่นี้เราก็ชมกันแค่นี้ค่ะ เพราะนี่คือดอกกุหลาบช่วงฤดูหนาวนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มจากถนนเข้าไปนะจ๊ะ ฝรั่งของเราเก่งมากเลย ทำให้ออกมาอย่างสวยงาม และเราก็เริ่มย้ายต้นไม้ของเราเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้จะให้ชมว่าเริ่มเก็บเข้ามาในบ้านน้อยแล้วนะคะ นี่เลยจ้ะ เขาก็จะได้มีความอบอุ่นในฤดูหนาวนะคะ เราจะให้ชมไปทีละชั้นนะคะ นี่คือชั้นบนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคริสต์มาสกักตุส เริ่มออกดอกแล้วนะคะ เขาก็จะบานช่วงคริสต์มาสเลยค่ะ เขาถึงได้ชื่อว่าเป็นคริสต์มาสกักตุส นี่ก็คือช่วงล่างนะคะ หรือว่าชั้นล่างนะ ที่เราเอามาเก็บ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ให้ชม เห็นไหมคะ ดอกที่เขาเป็นสีแดงๆนี่ เพราะว่าความหนาวนะคะ เขาก็จะออกดอกเป็นสีแดงๆล้อมรอบเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นชั้นล่าง เริ่มเก็บเข้ามาเยอะแล้วนะคะ ก็ยังมีที่ให้เก็บอีกหลายกระถางเลยค่ะ นี่ก็เป็นเก๋งจีน ดูยังไงก็ไม่เบื่อค่ะ นี่เห็นไหมกิ่งเขาก็จะเป็นเตี้ยๆแบบนี้เลย คล้ายๆอะไรเขาเรียกข้าว รวงข้าวคล้ายๆกันนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ แค่มีส่วนคล้ายเฉยๆ อันนี้คือสิ่งที่เราชอบ เขาจะปลายแดงๆ น่ารักเลยล่ะค่ะ อันนี้ก็สวยสีชมพูนี่เห็นไหม สีชมพูสีสวยเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะให้ดูภาพรวมนะคะ ภาพรวมบ้านน้อยของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า ชอบกันไหมคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ